สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตอากาศกันในรุ่งสางนะครับย่ำรุ่งของวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 ก็พี่น้องก็ดูเลยนะครับ จากภาพในวันนี้ก็ยังมีการเคลื่อนเข้ามาปกคลุมของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะพี่น้องตั้งแต่เช้าเลยเห็นไหมครับ ทางตอนบนของประเทศไทยเรา มีระดับในระดับต่ำเลยนะฮะพันกับอีก2มิลลิบาร์แถวแถวภาคเหนือเห็นไหมครับวันนี้ตอนกลางวันลักษณะอย่างนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่เที่ยงไปนะฮะกลางวันวันนี้เหนือจะมีอากาศร้อนจัดไม่เผื่อใครเลยนะครับ ตกบ่ายตกเย็นทุกท่านจะเห็นมุมบนขวามือมีการขยับเข้ามาของไอโซบาร์เกณฑ์ความกดอากาศสูงซึ่งเป็นแนวปะทะนะแนวปะทะอากาศนั่นก็คือ 1,012 มิลลิบาร์เคลื่อนเข้าหาประเทศไทยซึ่งก็ตามฟอร์มฮะส่งผลให้เกิดแนวลมล่างพัดตามการเคลื่อนขยับของมวลอากาศสาดเข้ามาเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเข้ามาปะทะพัดสอบกับแนวลมระดับเดียวกันนะฮะที่มาจากทิศตะวันตกและทิศใต้ บ่ายเย็นนี้นะฮะในภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ทำให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นเป็นฝนฟ้าคะนองร้องแลบผ่าลมกระโชกหรือสังกะสีเขย่าหลังคาก็อาจจะตามมาได้นะครับพี่น้องอีสาน วันนี้ต้องเฝ้าระวังดีๆฮะบ่ายเย็นไปฮะในขณะที่ทรงลมบนคู่ขนานโดยเฉพาะคลื่นกระแสลมตะวันตกยังคงพัดหมุนวนขวาตามเข็มนาฬิกาพาอากาศเย็นแห้งกดจมข่มความชื้นพร้อมตัดเตะตัดขาตลอดเวลานะ ในภาคเหนือและอีสานตอนบนนะพี่น้องโดยครั้งนี้ด้วยที่เขามีสปีดลมที่ไม่มากเท่าไหร่ฮะที่อ่อนถึงปานกลางฮะทำให้แนวพื้นที่บริเวณลมฝ่ายเหนือแทงใส่ก็จะโดนตัดยอดเมฆฮะมีฝนเล็กน้อยถึงกับไม่มีเลยนะฮะพี่น้อง แต่ก็จะมีบริเวณที่กระแสลมบนเหนือใต้นั้นฮะ converge กันนะฮะ convergence กันตามลูกศรสีขาวนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ก็จะส่งผลช่วยให้กระแสอากาศยกตัวดีดันกลุ่มไอน้ำทะลุชั้น 5,000 เมตรนะฮะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้นะพี่น้องโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ 16 เมษายน 2566 ภาคเหนือเช้านี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นนะครับก็จากแนวลมฝ่ายเหนือของคลื่นกระแสลมตะวันตกเริ่มบุกเข้าหา นะวนเข้าหาแล้วก็สายไปอากาศร้อนนะร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยวันนี้นะฮะทั้งภาค 38-42 องศานะครับวันนี้ภาคเหนือจะร้อนมากนะครับพี่น้องด้วยเหตุที่มีฮีโร่วนปกคลุมในระดับมิลลิบาร์ต่ำนั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 36 ถึง 39 องศา และสำหรับภาคอีสานนั้นวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับ พี่น้องระวังลมกระโชกเลยนะครับ พี่น้องภาคอีสานนอกจากจะได้ฝนแล้ว ก็วันนี้ฝนฟ้าคะนองก็ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่นะฮะ ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ยโสธรนะฮะ และก็อาจจะมีฝนในระดับปานกลางขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไปได้บริเวณพื้นที่ลมบนพัดบรรจบกันนะฮะ ก็ได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคามนะฮะ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ รวมถึงบางส่วนของจังหวัดนครราชสีมา โดยภาคกลางของไทยอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 37-40 องศาภาคกลางวันนี้นะฮะ โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มนะฮะ แถบที่ผมวงกลมไว้นะฮะ แตะ 40 องศาขึ้นไปเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องภาคกลางดูแลสุขภาพด้วย กรุงเทพมหานครสูงสุดอยู่ที่ 37 องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 10 นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เน้นแนวพื้นที่ที่ติดกับบริเวณภาคอีสานก็คือบริเวณจังหวัดสระบุรีนะฮะ สำหรับภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันนะฮะ อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 31-39 องศานะฮะ วันนี้แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ตกได้ก็บริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะฮะในวันนี้ โดยที่ภาคใต้มีอากาศร้อนอุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย 33-38 องศา และก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้องร้อยละ 10 เท่านั้นนะ พี่น้องภาคใต้จากตามแนวลมสอบเข้ามาของทางลมทิศตะวันตกนั่นเองฮะ ก็ตกได้แถวแถวสุราษฎร์ พังงา นครศรีธรรมราชฮะ ฝนมีบางแห่งเท่านั้นนะครับ ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะ ก็จะมีอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 26-37 องศากลับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่จากแนวปะทะอากาศได้ ในแขวงบริคำไซ คำม่วน สาละวัน สะหวันนะเขต เซกอง อัตตปือ และจำปาสักนะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร โดยที่อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร สวัสดีครับ